ฟอร์จูนทำอะไรเหรอ
จูน
ฟอร์จูนทำอะไรเหรอครับ ฟอร์จูนทำอะไรเหรอครับ
จูน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจูนครับ
ชื่อจูนครับ
โอ้ย <laughs> ไว้
บึด
นับเลขให้แม่ฟังหน่อยสิ
หนึ่ง
แล้วอะไรต่อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 เก้า 10 เย้ ตบมือ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแม่ด้วย
จุ๊บ
จุ๊บแม่ด้วย